คุณอาร์เนอร์ครับ คุณเป็นคนที่ดูใจเย็นอยู่เสมอนะครับ และมักพูดถึงเกมต่อไปเสมอ แต่ในสัปดาห์แบบนี้เนี่ยคุณแอบคิดถึงการไปถึงรอบชิงชนะเลิศหรือว่าลุ้นแชมป์บ้างไหมครับ
ไม่เลยนะครับ <laughs> ในสัปดาห์แบบนี้คุณไม่มีเวลาฝันนะครับ คุณแค่รู้ว่าต้องทำงานหนักมากๆนะครับ เพื่อเตรียมทีมให้ดีที่สุด และนั่นก็คือสิ่งที่ผมพยายามทำทุกเกมนะครับ ถ้าคุณเจอเกมที่หนักเหมือนเกมที่แล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าควรไปนอนดีกว่าไหม หรือควรจะดูเกมอีกรอบดีไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ฝันถึงอะไรเลยนะครับ เราแค่โฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยเริ่มต้นได้ดีจากผลการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่เราชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับ และตอนนี้เราตั้งตารอเกมพรุ่งนี้นะครับ เพราะมันจะเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ใน Anfield นะครับ 2 ทีมที่ยอดเยี่ยมเนี่ยจะได้มาสู้กันนะครับ
โคดี้พร้อมไหมสำหรับพรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับ เขาจะอยู่ในทีมนะครับ เขาซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกในวันนี้แล้วนะครับ
คุณบอกว่าคุณประทับใจ PSG แม้ว่าทีมของคุณจะยิงประตูได้ในเกมแรก คุณคิดว่าโอกาสทั้งสองทีมพรุ่งนี้อยู่ที่ 50-50 ไหมครับคุณสล็อต
ใช่ครับ อาจจะใช่นะครับ ผลการแข่งขันของเราเนี่ย ผลการแข่งขันเนี่ยมันเป็นของเรานะครับ แต่ฟอร์มการเล่นเป็นของเขานะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยแสดงให้เห็นว่า 15-25 นาทีเนี่ยในเกมที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาเนี่ยสามารถทำประตูได้จากทุกจุดในสนามเลยนะครับ ถ้าคุณดูดีๆ เรานำอยู่ 1-0 ก็จริง ซึ่งทำให้เรามั่นใจนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็มีความมั่นใจจากฟอร์มการเล่นของตัวเองเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย 50-50 ก็ผมคิดว่ามันเป็นการประเมินที่ยุติธรรมมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ